ฮัลโหลฮัลโหลวันนี้ก็อยู่ใน Terraria มินิซีรีส์ซึ่งอ่าคือบางคนถามนะเฮ้ย อ่าทำไมดูแบบ มันใกล้ขึ้นดูแลดูง่ายขึ้นหรือว่าเฮ้ย
Hello there.
ไม่ทำซีรีส์ Terraria สายเวทต่อหรอก็อ่าถ้าเป็นซีรีส์พวก Terraria อันนี้อาจจะเป็น live stream แต่ว่าอันนี้เรามา โอ๊ยตีแรงเหมือนเดิมเลยโอ๊ย อันนี้เป็นมินิซีรีส์เราก็เลยอ่ามาทางด้านอัดคลิปแทนโอ๊ยโอ๊ย ให้กูพูดหน่อยเธอขอร้อง นะให้พูดหน่อยเถอะ ช่วยช่วยหน่อยไกด์ช่วยหน่อยไกด์ช่วยหน่อยไกด์ช่วยหน่อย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  โอ๊ยอื้อหือยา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 โอ้ยลง ก็แน่นอนเราอาจจะโฟกัสตัวละครให้มัน คนดูดูดูง่ายขึ้นแต่ว่าตอนสู้บอสเราอาจจะโฟกัสออกให้มันสู้กับบอสได้ง่ายขึ้นแต่ว่าคนดูอาจจะดูลำบากหน่อยละกันนะ อาจจะดูลำบาก และมึงจะล่อมันมาทำไมวะเนี่ย
Easy! Help me! Help me!
มึงจะล่อมันมาทำไม โอ้ยกูละปวดหัวกับ เอ บี ซี เกม ซึ่งอ่ามินิซีรีส์นี้เราอาจจะไม่ไม่เล่นแบบสายตายตัวนะอย่างอ่า สายเวทก็เป็นสายเวทเลยสาย summon ก็สาย summon เลยอันนี้เราอาจจะ ไม่เล่นแบบนั้นเพราะมัน เป็นมินิซีรีส์เนาะ ก็จะเป็นแบบ เป็นไกด์ไปว่าอ่าคนไหนยังไม่เคยเล่นต้องใช้ item อะไรเราก็จะมาสอน ด้วยละกันเพื่อ คอนเทนต์ อ่ะ เราจะสร้างบ้านแบบ basic basic เปลี่ยน แล้วเราต้องแข่งกับเวลาซะด้วย โอเค เราต้องรีบแข่งกับเวลา ซึ่งอ่าทำไมถึงเฮ้ยทำไมพี่ต้องบอกว่าแข่งเวลาซึ่งอ่าเกมนี้ ของไม่มีไม่ได้ แล้วตอนกลางคืนตอนเราไม่มีชุดมันก็ใจอย่างเงี้ย โอ้ย โอ้โหโหโหยี่สิบโหมด nightmare แต่กูชอบเรื่องโหมด hard ไอ้ตีโคตรแรงเลย เลยกูแค่ร้อยเดียวมึงตียี่สิบตีห้าทีกูก็ตายแหละไอ้เหี้ยมึงตีเบาๆหน่อยก็ได้ขอร้อง ซึ่งอ่าเราอาจจะตัดไปมาอย่างอ่ะ ซึ่งเหมือน เราอาจจะตัดไปมาอย่างอ่ายังไงดี เราจะตัดไปตัดมา อย่างทำของเพื่อให้มันแบบ ง่ายขึ้นและดู smooth ขึ้นหน่อย โอเคค่อยดีเนี่ยอย่า อืมจะดาบดาบดาบ ดาบบริหารแขนเวียงเวียงโอ้ย กูเกลียดมอนเกมนี้ สุดๆ สุดๆ ของสุดๆ คลิปนี้ อาจจะ ให้ ไม่เชิงให้ดิเผื่อเด็กใหม่อย่าง อายุยังน้อยๆ ให้ เล่นสบายหูขึ้นและผู้ปกครองจะได้ไม่ต้องบ่นนอนๆ เก็บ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  เราอาจจะพูดดีขึ้นแบบแปลกประหลาดมาก ได้โปรดอย่าเข้ามาหาฉัน please ออกไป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 บ้านผมครับบ้านผมครับพี่ไปชู ชู ชู ตัวอีกตัวอีกตัวเร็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 ว โอ้โหเจ็บ ทำไม ทำไม มันเปลืองเพื่อน basic basic ไปก่อน พลังป้องกันสามโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะ ไปหาต้นกระบองเพชรแล้วกันเฮ้ยบางคนถามเอ้ยต้นกระบองเพชรมันดียังไงอ่ามันเป็นชุดต้นเกมที่จัดว่าดีสุดแล้วเพราะเมื่อเราโดนโจมตีจะสะท้อนพลังโจมตีของศัตรู ซึ่งมันเป็นชุดที่น่าจะดีที่สุดของต้นของต้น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 เกมเลย ทำไมรู้สึกว่าเล่นแบบแบบนี้มันไม่มันไม่คุ้นตาเลยแบบมันไม่มันไม่ชินตาเลย ใกล้บ้านไปแล้ว นี่ห่างจากบ้านยังไม่ถึงสี่ร้อยบล็อกเลย โคตรไกลโคตรใกล้บ้านเลย โอ้อย่าบอกนะ โอ้มาแมน ขุดยาวแน่ขุดให้มันแบบห่างประมาณสักแปดบล็อกหกบล็อกให้มันไม่ลามและหน้าเนี่ยเสียงมาและเสียงมาและเสียงมาและ
ขอเซ็ตหยอด
no no ชตมาเตลูกอย่าขอร้อง please นะนะนะแต่เองนะนะนะไม่ยุ่งกับเกาเนอะไม่ยุ่งกับเกานะขอร้อง ปึ๊บโอ้ยเกือบตาย ยิ้มยาวเล่น โอ้วิ่งเร็วหน่อย ถ้าอยู่อีกด้านนึงนี่ใกล้ๆบ้านเลยคือ แบบเอ้ยแค่แบบเฮ้ย สุดๆเลยเกมนี้ โอ้โห ขอของดี โอ้โห ใช้ใช้ไป แต่เรื่องมากตอนต้นเกม เฮ้ยน้ำยาวาร์ปสวย ใส่แทนนี่เอง อย่าลืมเก็บกล่องไปด้วย ซึ่งขี้เกียจคราฟใหม่แบบสุดๆเลยอ่ะ โอ้โห เฮ้ยได้บ้าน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  เดี๋ยวมาจัดการที่นี่ใหม่ให้เป็นบ้าน อาจจะใช้เวลาแบบเยอะ เอามันนี่ โอ้หนึ่งโกสองโกสามโกสี่โกห้าโก โอ้ Jesus โอ้ หอกแหลมแทงแทงทุกวันทุกวัน บริหารข้อมือ Jesus หอกแหลมแทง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 ทุกวันทุกวัน ฮึบ มืดมาก โอ้กระทาซัมมอนแจ๋วสิ นี่ อ้าว ชดใช้ ชดใช้เหลือเกิน อุ๊ยอันนี้เก็บไว้ได้ มาทำบ้านได้โอเคสวย โอเค ไม่ชินตาเลยเว้ย โอ้เหล็ก เก็บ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 โอ้ เก็บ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  ข้างหน้าน่าจะเป็นทะเลทรายนะ เราเก็บเหล็กไปทำที่ขุดใหม่กันดีกว่าพวกชุดเราอย่าพึ่ง ถ้าอ่าโลกนี้มันมีไทเทเนียมเราอาจจะใช้ไทเทเนียมมาเป็นเกราะสำหรับสู้บอสเลย แต่อย่างแรกเชือกอยู่ไหนอ่านี่เชือกอ่าแทนนี่ไหม ครับเป็นนี้เลยง่าย ง่ายและสะดวกสบาย ฮึบ ฮึบอือหือฮึบ แผ่นฟอร์มสักหน่อย แทนอ่าน้ำยาวาร์ปแลนด์ ชึบ ชึบอือหือ ไม่ชินตาแบบสุดๆเลยอ่ะ เป็นแบบนี้ ปกติเล่นแต่ระยะไกลเงี้ยเพราะมันอ่ะเนี่ยระยะประมาณเนี้ย
Hello, motherfucker.
เนี่ยเล่นแต่ระยะประมาณเนี้ยโอ๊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 ย โอ๊ย ดีนะห้าโกไม่หาย Jesus ห้าโก เอ็น บี ซี เกิดนะเฮ้ย แปะ สร้างมาต่อสร้างมาต่อสร้างมาต่อให้ เอ็น พี ซี เกิด
Six and a half hours later.
มอนกระหลงปงคิดผิดคิดไม่ได้นะเพราะไอ้พวกเนี่ยมันวิวัฒนาการ มันวิวัฒนาการได้อะ เกลียดมากเลยมอนเกมนี้โดยเฉพาะสลาม เกลียดสุดๆเลยอะมันวิวัฒนาการตัวเองได้ยังไงวะเป็นย่างริบูลู ถามจริง เราทำห้องก่อนแล้วกัน ห้องพวกเก็บของอ่าใช่ โอเค เราจะ ยังไงตรงโซนนี้เราก็จะทำเป็นห้องอยู่แล้วพวกเก็บไอทงไอเทม เราก็ขยายขยายไปสักหน่อยนึง นี่ เก็บ อ่ากระทาเฮ้ยน้ำยา คาถา โอเคงั้นเราทำเป็นอ่ะนี่ crafting table เฮ้ยขุดขุดไปนิดนึงขุดนิดนึงมันแคบมาหน่อยแคบมาหน่อย อุ้ยลืมซูม โอเค เมื่อกี้แอบดูยากเลยสิ ซูมหน่อยนิดนึงโอเคเนี่ยกำลังดี เดี๋ยวคนดูบอกโอ้ยพี่อะไรไม่รู้เรื่องเลย ก็พยายามทำให้มันแบบดีสุดๆแล้วเพราะภาคนี้ไม่ค่อยจะมีคอนเทนต์เท่าไหร่ก็มา Terraria ต่อเพราะ เกม Terraria มันอ่ะ คือทาง โอ้ยพูดแล้วมันแบบไม่ไม่ค่อยถนัดปากเท่าไหร่เว้ยเออฝืนๆเนี่ย คือผม ไม่ค่อยอ่าถนัด เรื่องแบบเน้น คอนเทนต์แต่ถ้าอยากจะเน้นคอนเทนต์เลยจริงๆก็จะเป็นทางด้าน Terraria เพราะเล่น Terraria มานานมากก็อาจจะมีคอนเทนต์เรื่องการค้าของเรื่องการหาของเรื่องโอกาสนู่นนี่นี่นี่นู่นนี่ซึ่ง น่าจะเป็นตอบโจทย์สุดแล้วสำหรับคอนเทนต์ของเกมและก็ของช่องด้วย อันจริงๆอ่ะเมื่อเมื่อวานหรือเมื่อวานซืนเนี่ยไป collab กับช่องช่องนึง แล้วเรากะว่าจะพูดเรื่องการเติบโตของ VTuber แต่มันพูดไม่ได้ไงมันแบบพูดไม่ได้ไม่เต็มที่เพราะอ่า ทางเจ้าตัวเจ้าของช่องแกไม่ค่อยจะพูดเท่าไหร่และประเด็นอ่ะ คือผมพูดตลอดเลยพูดเรื่องคอนเทนต์หลักๆคือ VTube อ่ะแต่แกไม่เอาไงโอ้ย เฮ้ย อุตส่าห์แบบไอ้จริงนะคือก่อนเราจะ เรื่องเรื่อง VTube จริงๆใช่ไหมล่ะก็แอบไปติดต่อ VTube หลังไมค์มาประมาณห้าคนหกคน น่าจะห้าคนเลย หนึ่ง คุณเมอร์กี้ซึ่งอ่าตอนนั้นวันศุกร์พอดีจะ stream วันศุกร์แต่คุณเมอร์กี้ไม่ว่างไป collab กับอ่าคุณมิกะ คนต่อมาคนที่สองพี่คณะซึ่งอ่ะพี่คณะแกติดงานเราก็เลยปัดตกไปโอ๊ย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  ยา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  ก็เลยปัดตกไปส่วน ใครวะ ทางช่องพี่ชาเราก็ชวนแล้วแต่ พี่แกว่างตอนกลางคืน เราเลยปัดตก มองไม่เห็นโว้ย ฮะโก ฮะโกชัน ฮะโก อย่าอย่าอย่ารีบอย่า respawn นะขอร้องอย่ารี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 ขอร้อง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 ขอโพยเลยขอร้องขอโพยเลยอย่านะเพื่อนเฮ้ย ชีวิตติดคอนเทนต์ ลอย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 ไปลอยไปลอยไป ไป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 ยาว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  no โอ้โห โอ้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 หอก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  อย่า ไปไป ไป ไป ไปไปชูชูชูโอ้ยเกือบตาย ยายแมงมุมช่วยชีวิต แปะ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  โอเค รับขึ้น เอาตัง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 ไปเก็บตังไปเก็บ ชีวิตท่านอย่าติดคอนเทนต์มากครับ อย่าติดคอนเทนต์ไม่งั้นจะเป็นแบบผม อ๋อขุดอีกหน่อย โอเคได้ที่ขุดใหม่ดีขึ้นเยอะเลยเว้ย อ่า Crafting Table ดาบเหล็ก damage แปดโอกาสที่ Critical Strike สี่เปอร์เซ็นต์ โอกาสที่ Critical Strike โอ้โห คืออันเนี้ยโอกาสติดคีมันดีกว่าโอกาสติด Critical Strike สี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์แต่ damage เบากว่าแค่หนึ่งหน่วยเพราะฉะนั้นอ่าเราจะยังไม่ใช้ดัน ไป let's go โอ้เจ้า ยายแมงมุมช่วยชีวิตแบบฉุดๆของฉุดๆเลยอ่ะ นี่แปะ แปะ แปะ โอ้ยยายแมงมุมช่วยชีวิตมากขอบใจมากเพื่อน ต้องขอบคุณยายแมงมุมมากๆเลยมากๆเออ ก็จะขุดเร็วขึ้นมาหน่อยเออดีเหมือนกัน โอ้ด้านล่าง ด้านล่างมีไงอ่ะขอจุนหน่อยจี ขอจุนหน่อย อ๋อหอแร่ แร่กากาก แต่ช่วยไม่ได้เราต้องต้องใช้อู้ แต่ copper ของกากจริง เราก็จะซอฟซอฟซอฟไปโอ้เฮ้ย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  ไป ขอร้อง ภารกิจเราแค่อ่า สร้างบ้าน เอ็น พี ซี กับสำรวจสักหน่อยแล้วก็อย่างน้อยก็ขอให้ได้ชุดส่วน ตรงตรงตรง ชุดป้องกันสักสักชิ้นหนึ่งขอร้อง จะได้ปิดคลิปนะ นะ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  ขอน้ำแทงแทงทุกวันทุกวันแทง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  เออแล้วอ่ะมีเรื่องจะเล่าคือ เมื่อ คราวก่อนไป ไปเป็นสัมภเวสีช่องอื่นแล้ว live stream เสร็จปั๊บ มีคนมาแซวว่า ผมดูเกย์อ๋อ ดูเกย์ดี มันเป็น character แล้วว่ามันแบบมัน มันช่วยตัวเองไม่ได้แล้วแบบโอ้เป็น character อย่างนี้ไปแล้วอะ แบบออกเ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 รใจเกเรอะ มันช่วยไม่ได้เลยว่า มันมัน คือทำอย่างนี้เป็นแบบ จนชินแล้วอะ แบบบางทีคนถ้าคน ไอ้ถ้าใครดูช่องผมมาแรกๆอะแบบ อ๋อ Jesus เกเกเร ไอ้เก ก็มันเป็นแบบ อยากให้มันเป็น character อะแต่
ยังสู้ลุงไนท์ไม่ได้ดี
ก็เราจะมาแบบอู้ ขอ double jump ขอ double jump เพื่อน อ่าได้บ้าน เอ็น พี ซี แล้วหนึ่งตรงนี้เป็นบ้าน เอ็น พี ซี ของพวกกอบลินเนี่ย ไม่อยากให้ไปไหนไกล ปึ๊บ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  ไปยังมุงมานี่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  บ้านเล็กจัง ลูกตุ้ม แจ๋ว แต่แต่วุเดียแต่วุเดีย วิบ้านนี้เล็กอะ เฮ้ย ตรงนี้ทำเป็นบ่อตกปลาดีกว่าตรงนี้มีน้ำเนี่ยอ่าเดี๋ยวไป จัดการเรื่องบ่อให้มันใหญ่ขึ้นแล้วตรงนี้ก็เป็นโซนตกปลาเลย ตกปลามันได้ทั้ง ปลาไอเทม แล้วก็อ่าเอาพวกปลาไปทำเป็นน้ำยาน้ำยาบัฟอาหารบัฟ ก็สองต่อโอเค ขอบใจมากเพื่อน ไปเก็บของเก็บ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  ถ้าจะมาอีกทีก็น่าจะซีซีซั่นหน้านะ เป็นเป็น part หน้าเพราะเรา ต้อง save ตัวเองแบบสุดๆของสุดๆเลย ไอ้ตรงนี้น่ามาสร้างบ้านมากเลย นี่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  ตัวมาดิ เดี๋ยวมามาดิ เว้ย นี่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 โอ้ย นี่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 สลามอีกแล้วสลามอีกแล้วสลามอีกแล้ว มีอะไรบ้างครับที่นี่มีอะไรไหมครับ ขอของหน่อยเด้อครับ ขอของหน่อยเด้อ มีของดีๆไหม อุ้ยนี่ อ้าวน้ำยากับ อะไรเอ่ย สงสัยน้ำยาโอเคไว้ลงถ้ำแล่น อ่าแชท เช็ดเช็ดเช็ดนบ โอ้ย ไม่ปากให้เราเชือกอะ ดีว่ะ โอ้ อุ้ยบวกมานาเหรอ ไม่ได้เล่นสายเวทหรือสิ เฮ้ยยังไงก็ต้องเล่นเดี๋ยวแล้วเพราะมันอ่าไม่เป็น เราเล่นแบบไม่เป็นสายตายตัวไงแบบอ่าสายเวทคือสายสายเวทไปเลยอะไรเงี้ย น่าจะเล่นแบบ สายนู้นมาสอนสายนี้เออ ในที่สุดฉันก็มาถึงแล้วทีนะทะเลทรายโอ้ย อุ้ยเก็บขวาน เชะ ชิหาละ ชิหาละเราเออเก็บขวานไปอ่ะโอ้ no เออเก็บขวานไปละ โอ้ยนก โอ้ยนกเวน ถ้ำดาบเหรอ ถ้ำดาบไม่น่าจะเจอง่ายๆมาเพราะมันชอบอยู่ริมทะเล เปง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  ซบซอบซบซอบ อ๋อ Jesus เฮ้ยสองกล่องเลย โอ้ โอเคสมใส่ ขุด เตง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  เราเปิดเป็นออโต้ไว้เหรอ อุ้ยมุมแมลง สวย โอเคสุดแล้วเนาะ มุมแมลงจะเป็นกัปตันแบ็กแมลงแล้ว โอ้ damage สิบเอ็ดโอกาส critical strike สี่เปอร์เซ็นต์ damage บวกสิบโอกาส critical strike บวกสามเปอร์เซ็นต์ speed อือหือของดีนี่ว่า ของดีนี่ว่า แปะ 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 มั่วๆไปมั่วๆมั่วๆ ฮึบฮึบ ชึบ ชึบ อะไรมา โอ้ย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  เลือดเราจะพยจะพยายามไม่ใช้ เราจะเก็บไว้สู้กับบอส เรากินเห็ดไปก่อน กินเห็ดประทังชีวิตโอ้ย เฮ้ย บ่อน้ำเล็กๆอย่างนี้แปลว่าข้างบนมีเกาะสวรรค์ มีสกายเปีย โอเค เราจะสำรวจด้านหนึ่งให้อ่าเสร็จก่อนแล้วกันแล้วเราค่อยกลับบ้านแล้วก็เตรียมตัวปิดคลิปกันมันอาจจะเป็นคลิปสั้นๆหน่อยแล้วกันนะ ถ้าจะมาอีก ถ้าเป็น part หน้าก็จะเป็นทำการตบตบบอสเลยเพราะเราจะต้องเตรียมของด้วย แต่น่าจะเตรียมไม่หมดเลยเพราะ เราจะทำการอ่าเรียก อีเวนต์กอบลินเพื่อมาเอารองเท้า เป็นอ่าเป็นรองเท้า
Yeah, boy.
Rocket Wood เนาะเป็นรองเท้า Rocket Wood โอ้โหหกสิบมึงบ้าเปล่า บ้าเปล่าไอ้ชาย ทีเดียวแตกเลยค่ะ สวัสดีไกด์ น่าจะไม่รอดอะ อีกทีก็ part หน้า เวลามันแบบ soft ๆป้าป้าไอ้ชาย โอ้โหดอกเดียวตายเลย damage เจ็ด หืม กูควรจะดีใจไหมเนี่ย ก็ผมควรดีใจไหมเนี่ยได้ในน้องนกมาเนี่ยน้องเบิร์ด น้องเบิร์ดคุณเมย์มาเนี่ยกู ควรดีใจดีไหมวะ ฉันจะควรดีใจหรือว่าร้องไห้ ก็เสียน้ำตา ให้เธอคนนั้นโอ้ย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  ค่อยๆลงค่อยๆลงโอ้โหอีย่าหนามย่าหนามนี่มัน damage แรงจังวะเฮ้ย เราต้องรีบไปถ้าช้าเราจะกลายเป็น เหยื่อให้มันขย้ำเล่น โอ้นึกว่าทางสูงเฮ้ยโล่งใจโล่งใจ อ๋อติดกับทะเลทรายเลย อ้าวอุ้ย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 มอนแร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  มอนแรมอนแร เฮ้ยเฮ้ยตัวตัวตัวนี้ต้องการตัวนี้ต้องการตัวตัวตัวนี้ต้องการต้องการมาก ตัวนี้ตัวนี้ต้องการมันช่วยลดอัตราการเกิดมอน โอ้ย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  โอ้โหโอ้โหไม่ใช่เล่นไม่ใช่เล่นแรงไม่ใช่เล่น เฮ้ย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  เออ นั่นแหละเออ แรงได้ไหมเออได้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 ผมแรงได้อยู่ เอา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  ไปแล้ว เข้าไปเสร็จแล้ว ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมกลับมากลับมา please โอ้จะตาย โอ้ยจะตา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 ย ต้องเหยียบมาห่างๆอ่ะ damage มันแรงมากเลย แผ่นฟอร์มแผ่นฟอร์ม โอเค อ่านี่ นะ นะแต่เอง ถ้าเขาจัดการเธอเสร็จแล้วเขาจะไปทำการเตรียมตัวปิดคลิปทันที เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเออ นี่ โอ้จะไปไหนแล้ว
Two thousand years later.
นั่นแหละ ลงมาลงไปสิ ลงไปสิ แม่ง่าย ระเบิด อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่อยู่นี่เหรอ เฮ้ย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 อุ้ยเดี๋ยว เฮ้ย เอาว่าเราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เลยแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ใน part หน้าสำหรับวันนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับโอ้